จะอร่อย
ทำเร็ว
ไม่เหมือนของเมื่อคืนหรอก
ไม่เหมือนหรอก
ร้านนี้ร้านถูกถูกใจเขา
อืมอร่อย
ร้านนี้ร้านผ่าน
น้ำมันแซ่บดิ
นี่ชิมดูแซ่บ
นี่ก็ไม่ไหวแล้ว
อืมรสกลมๆนี่เกินยังยิ่งจะอร่อยกับข้าว
ยอเหลือเกิน
ไม่ใช่ยอหรอก
รอยจริงหรือเปล่า
มันจริงกับข้าวมันไม่อร่อย มันก็ไม่อร่อย
เอาหลอดดีกว่าดูด
เขานอนมากขึ้น
ฮะ
อ๋อ
เกี่ยวข้าวหรือเปล่าวะ
หืม
เกี่ยวข้าวหรือเปล่าวะ
คำคำโตโต โอ้อร่อยจริงโว้ยหมึกเป็นไง กรอบไหม หวานกรอบไหมหรือว่าเหนียว
เหนียวไหม
มันมันเหนียวมันเหนียวหรอก.